สบายดีสวัสดีพี่น้องตอนนี้สิไปหาดโผลนเนาะมีพี่นอ้องทางฝั่งไทยเนาะมามาเที่ยวหลินจักว่าแมุ่พันอยู่บ้านได้เนาะอันนี้ก็น้องสาวนีน่าสบายดีแม่สวัสดีมาจากจังหวั<ม>ดใดนี่าก,กาฬสินธุน์กาฬสินธุ์เนาะพี่น้องพี่น้องฝัง่งไทยกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์เบิด์ตตะวัน มะเทียวเรียนอยู่บ้านหวยย่างเนาะพี่น้องสิไปบ้านเออสิไปาถาดโพนโมเมนบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องข่อยกระบื้ลื่นบันไดวัดสถานที่แล้วก็อ่าทุกอย่างเนาะปีละเทือที่ข่อยมาบ้านอันนี้กระถือเปล่ากระซ้าล่าแดดแห้งขนาดพี่น้องบรรยากาศแดดใบสองใบาสามเนาะแต่ว่าสิพากันไปนั่งรถมึงรถเฮาพี่น้องไปส,สู่ชีวิตเนาะไปทำบุญมือนี้ หมดหมดมาเ่อยะานกําลังไปรุ่นตอนแรกมันหยุมาอยู่ะไข้มาบึงสักคนจังละสิหลังผู้สาวกําลังแต่งหน้าแต่งตาแต่กับผู้สาวน่อยผู้สาวใหญ่ผู้สาวน่อยก็สิไปได้หนิเนาะู้สาวสมแต่งหน้างามๆเด้อสีไทยผู้ภัย ปูประซิบพันกีบสวยบ้นี่ซิวเต็มอยู่แม่เราถามมาใส่ครีมยังวะนาง่นางทำมายไมทายจะขูนี่ทานไหนจะ่รโทเลยังข้าขึ้นรถ่าขึ้นเลยมาไปเยนน้ำอนช้อนสมจีตูกนาะสมจีิงพิง ชมน้อยๆชมฟิสชมเข็งนะโอ้อันเกี้ยนใดก็มีต้นเติเตะกับใ่กระเต็นอยู่เขาว่าโอ้เขาอันยอดเขาว่ากันง้างควรไปอยู่บ้านข่อยแน่ว่าเขาจ้ทำได้บ่มีควันหอมบ้าตากแดดนี่แหละมันจังเป็นเขียดแห้งเอาไล่ได้อยู่แล้วนี่ ทางนีนาหายนค่อยเดน่อยซดเลยได้ไปเงี้ยวเลยได้ขอบะตัดด้น้พี่น้องแดดลีทาพัวมีเลยอีกนี่ยอะม่อไรอ้ารอช้าอังกูบาด้อแดดหอนทุกคนเบิดเบิดในทีมงานเนี่ยคอยเท้ากูมูนอ่ะ คุณเด้อเจ้าค่ะนีเราปยบาย้นิ่มๆๆบิ่มแมสไบนี่นี่นู่นี่แมกบบันมูเนาะนี่เลือสองอันฮะเด็กะพอดีเลยแม่บอ บากาศเป็นยังไงม้วนบ่อางนี่บรรยากาศเย็นกลังฮ้อนกลังฮอนนี่แหละเป็นพระเี่ีบุญบงไฟเนาะามกัมาพาบ้านยังกว่านี่บุญบองไฟบ้านนี้ยังนี่บ้านม่วงไข่รเมนางางเข้าไปจุดขงไฟเนาทุกคนมันเขาจุดแล้วสบ ไปแล้วนี่นี่แหละเขาบอกว่าประทานโอนเขาก็ไม่เคยมาจากเทื่อนเนาะ สบายดีแน่ย์โดนสบายดีบุญไล้สายยาวนอนซุ่มเฮาเดี๋ยวมาหอดประถาศผลเนาะแกตาบขาเคยมาจ้าเถื่อพี่น้องเลยแต่เกิดใหญ่มาเนาะมาเป็นลูกสะบายบันห้อยย่างกะหาปีเต็มเนาะพี่น้องปีนี้เจ๋นไดมาเนาะกับอู้บรรยากาศประมาณสีม่วงแรงเนาะตอนนี้เขาเห็ดย่างเออเขาเส็ดจยังเนาะย่อยอยอสบายยังบอ แน่นปะปรดจักรนาะทุกคนเปิดม,ออมาถึงนู่วต่อมาข้าวกำลังจีนยางไปกาไยกระทาดเนาะแต่ก็มีทีมงานอ่าคุณพอแล้วมาแต่ฝั่งไทยเนาะแต่กับโบหูซื้อแล้วอกเนาะทุกคนแ้วก็อีกคุณแม่อีกสองคนเนาะฝั่งไทยไป่ายางยางยาง เก้สาวพากันยาวไปก่อนนะสาวก็ได้บรรยากาศกับประมาณนี้พี่นอ้องวันี้ก็บสาวดนแนะเป็นคนผป็เจ้าภาพปูน่ะปูพอของซสาวดนนั่นแหละพามาขับรถมาข้นได

ไปไหมไปถ่ายคลิป hmm. สื hmm. uh, mm ่อขอนำเด้ขอไดเอาเมีเงินเยอะยะเอเงินจ่ทงส่งเขาพี่กันเขาคือแกส่งะแท้ยือม่สันยืมนั่งน่งหน่อยก่ออันเท่าไรขาเงินนำสมวยก็ได้พี่น้องเอาทางนี่นี่ดู่จังเอาอันนีอยเงินจบ พอดีแหละตอนนี้มัอโมเดลเนาะพอดีทางงูกงามนะจอนขี่จ้องไว้ก่อนค่ะมันจะไทยได้คนน่งนะมั้งมาจะไทยบานมันจะไทยบานหาากล้องกระลุนเนี้ยมีขอนอนวะมีอนไอนถ้านมึงได้ทายก่นอันนี้ครับแต่ที่นมันข้นงามมอมอะไรออกปากมีเศร้าข้ามปากมึงคงจางามกว่าแต่ว่าปากป่อยปุมีเงินสทายน้ำจ่อร้

นี่นละชองอันเขาซื้อออม่นี่ชีสไส้จี๊ดกาวตัวหางแบล้วอ้าวซื้อมขอยังพานหนึ่งต่ว่าเปอนแบบปะทะฝนเลยจะขอพรเพิ่อนแมนขอพรให้อยู่ดีไม่แห้งจะมาจากปากเซ่ะแมนบ้านได้ป่ะคุหวานสุกุมาสุกุมอ มีลูกค้าคนหนึ่งชื่อคนมาเราอยู่กรุงกีมอยู่กีมขาคนชื่อคนมาประเทศกีมเราก็มาผู้เดียวแล้วที่นี้มเราอยู่กีมเพื่อไปดูเขาเองค่ะฮบรรยากาศน้อพี่น้องกำลังพากันสื่อดอกไม้รูดรูดกำการสื่อดอกไม้พุ่นไหวไซส์สมอนเลยไปแม่สาวๆสิดทายหูบให้ ไายหุบไหนได้อนนีไอ้ยี่สิบบาทสิบบาทน้องดาน้องดาลินมามาจักเด้อคอยโอเคตอนนี้เขากับสิไปบูุาเนาะทุกคนมาเด้อมาควมกันขอพรเป็นคังที่สองของข่อยมีอะไรถ้าเคยาีกแะหานวากมาเสือมาไ้นาเสน้อกนที่บ่งบนี นี่คือพระธาตุโพนเนาะทุกคนเนาะนี่แดะพระธาตุโพนย่องฟาดบุญและใส้เงินวะหอดจัดถึงเนาะเป็นบุญของผู้ขาบันด้ยังอ๋อฮะ ไปบูซาเลยยังอ่อมบอ่ยังอ้อมจกักถลอกสามหลอกบ,บอ่เป็นหายางอ่อมสามหลอกเาทุกคนเมนบ่ติดเนี่ยออติดเองนอนพี่อ่อปดิดแล้วติดแล้วนะขอโทษฝากนี่ ้าแถมเลยไปโฟมกันเนอะน,นี่เลยเนาะไปเซดใส่ใส่คิวหันขวบไปหันซอยเบิ้งงนี้เด้อทุกคนตอนนี้ห้าสีย่างอ่อมประมาณสามรอบเนาะใส่จัะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะขอให้สพานไปเสงขอให้สพานไปเสงเลยโอ้เป็นคนหูตัวนี้ไปมาไว้นาเรือมองๆมองนี่เฮ่ <c oughs> ทันเลยมาไว้คิดย่างปใหญกททันนะไปหอบจีสองเลยไปหอบแรกถ้าเท่อแดดจัดเลยมาหอบมจี เรนน้องแดดอันนี้ยางมากไก่สีทามคุณ่อคุณแม่สีท้ามาข้างเกตให้งาวามีขาเรือนอะไรอ่าเงี้ยเพี้ยนเพี้ยนเีเพี้ยนเยียาเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนงข้างอื่นที่กันเียเพี้ยนนะจ๊ะใส่กรัประธานธรรมให้เ่าเอตอนนี้จะคือเมาแล้ว มอควันถูบมอควันทูบถูชว <laughs> มอควันถูบหรอบ้านี่้ะะบัได้เอาบอกกีโต้มานำเอามานำไปดีแลสอนขนาดจะไถ่ายงานด้วยดถ่ายอยู่เล่นถ่ายเอาทั้ตั้งอเออตอนไหนก็นี้เลยก็ได้ ฝนกระทิ er> ่งตกเรฝนม่าทายหบันแต่กำลังทายหูบนอกไปตามคนใจลอยยังทนต้ังไปถึิญาไปไหมไประถาดโพนไปลูกเพืน โอ้ดแดดแห้งทุกคนเดินหอนแห้งคน่อมคนแม่ฟังไทยจะไปทางไหนเลยเนาะโอเคสําหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไใบสมนีดเดิมมื่อวันวก็ถือว่ามากาบวายพระธาตุโผล่นอกจากคลิปกับสิบรายนี่พิธีดี่ตอง,งคักแแม่กัดทิตายไปเรื่อยๆเนาะทุกคนกะฝากคือนก้าวเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไวยพร้อมเด้อพี่น้องเพื่อสีประผาดทุกคลิปของแก้วตาเนาะสำหรับมื่อนีนสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย